วันนี้ตามไปดูนะคะ Toyota Yaris Hatchback กันนะคะ รุ่นท็อปไปเลยนะคะ เข้ามาดูกันเลยค่ะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง จี รุ่นท็อปของเรา คันนี้ปี สองพันสิบสี่ นะคะ มาด้วยโทนสีดำสวยงามมาก ด้านหน้านะคะ สวยงามขนาดใหญ่เลยกระจังหน้าแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะ เป็นรอยรูปยิ้มสวยงามนะคะ ต้อนรับลูกค้าของเราที่ต้องการหารถใช้งาน ห้า ประตูนะคะ คันนี้รุ่นท็อปของเราเลย เป็นกุญแจ push start เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูด้านข้างของเรากันเลยค่ะ ดูโดดเด่นเห็นชัดมากๆ คันนี้ใช้โปรออกรถเพียง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ภาษีพรบเรามีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีรับประกันหลังการขายให้ถึง สอง ปีเลย ลูกค้าท่านไหนที่สนใจเป็นพิเศษทักลิงก์โปรไฟล์ด้านข้างได้เลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำ หลายๆท่านอาจจะมองว่าออกรถมือสองยุ่งยากไหม เอกสารนะคะ ใช้บัตรประชาชนหนึ่งใบก็รับรถได้แล้วนะคะ นี่เลย รุ่นท็อปของเราคันนี้ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเดือนละประมาณ หกพัน ต้นๆเท่านั้นเอง ใช้โปรออกรถ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ